เสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะวันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่คณะท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ให้เกียรติเดินทางมาติดตาม
ตอนนี้ เรานะคะก็ นายกรัฐมนตรีของเรานะคะก็เดินทางมาถึงที่ห้องประชุมแล้วนะคะก็จะมีการเริ่มประชุมนะคะมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคอยกล่าวต้อนรับค่ะ
เรื่องของสถานการณ์การค้าชายแดนในพื้นที่จังหวัดนครพนมในวันนี้ค่ะ จังหวัดนครพนมถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีศักยภาพในเรื่องของการค้าการลงทุนค่ะเพราะพวกเรามีโครงข่ายคมนาคมที่สมบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศและเร็วๆนี้เราก็จะมีเรื่องของรถไฟฟ้ารางคู่มานะคะสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า
การประชุมครม. สัญจรครั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีทุกท่าน
เรามีสะพานมิตรภาพแห่งที่สาม
ก็เดินทางไปมากมายหลากหลายที่ค่ะไปพัฒนาในแต่ละจุดว่ามีจุดไหนไปรับฟังเสียงของคนในพื้นที่จริงๆนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาให้ถูกต้องถูกจุดนะคะ
ที่เชื่อมต่อ ทั้งสี่ประเทศนะคะจากประเทศไทยไปสปป. ลาวไปเวียดนามแล้วก็เชื่อมไปถึงจีนค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครพนมเรามีมูลค่าการค้าชายแดนอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทเศษค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตที่จะให้ทางท่านนายด่านศุลกากรนครพนม
เมื่อการประชุมเริ่มขึ้นนะคะต้องบอกว่าวันนี้เรา
ท่านอธิบดีกรมการขนส่งและท่านอธิบดีกรมทางหลวงได้
exclusive มากนะคะที่สามารถที่จะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
นำเสนอข้อมูลให้ท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะได้
การประชุมนี้แบบสดๆเลย
รับทราบต่อไปเรียนเชิญค่ะ
นะคะถึงจะมีสื่ออื่นด้วยนะคะแต่เราได้ถ่ายทอดสด
ค่ะกราบเรียน
นะคะดังนั้นคุณผู้ชมต้องห้ามเปลี่ยนไลฟ์สดไปไหนนะคะเราจะได้
คณะท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพ วัฒนะค่ะชนัยพรภูน้อยนะคะในด่านศุลกากรนครพนม
รับฟังกันแบบ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มี บ่อยๆนะทุกคนเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยการประชุมอ่ะก็ไม่ได้สามารถที่จะถ่ายทอดสดให้ดูได้นะคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นการประชุมเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
สรุปภาพรวมการค้าชายแดนของด่านศุลกากรนครพนมซึ่ง เป็นข้อมูลสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
คณะรัฐมนตรีมาเยอะเลยถูกต้องค่ะมาเยอะมากๆค่ะคณะรัฐมนตรี
ภาพรวมการค้าชายแดนของด่านศุลกากรนครพนมมีปริมาณการส่งออกสินค้ามากกว่าการนำเข้านะคะ
ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการที่จะมารับฟังเพื่อพัฒนาไปด้วยกัน
โดยมีมูลค่าการ ค้าขยายตัวต่อเนื่องทุกปีค่ะจากทุเรียนสด
นะคะ
ส่งออกนะคะ ยกเว้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีมูลค่าเพียง แปด
หลังจากที่มีการ
หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ประชุมนะคะก็
สาเหตุในปี หกห้า ช่วงเดือนมีนาจีนมีประกาศ
ถ้าเกิดว่าสรุปให้ฟังได้นะคะก็อยากจะสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังเหมือนกัน
นโยบาย Zero โควิด สิบเก้านะคะและดำเนินการล็อกดาวน์หลายๆเมืองค่ะ
นะคะ เพราะว่า
จึงมีการจำกัดการนำเข้าส่งออกค่ะเป็นเหตุให้มูลค่าการ
ก็อยากให้คุณผู้ชมที่ได้รับชมใน การถ่ายทอดสดครั้งนี้เนี่ยได้รับรู้เรื่องราวต่างๆไปด้วยกันนะคะบรรยากาศตอนนี้คึกคักมากนะคะเพราะว่าสื่อคือแน่น
นำเข้าส่งออกช่วงนั้นลดลงค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
เอียดข้างในห้องคือแน่นมากนะคะ
มีมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่มูลค่าการค้าชายแดนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ และในปีงบประมาณ หกแปด ค่ะ หก เดือนนะคะ มีมูลค่าการค้าชายแดนอยู่ที่
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวจะ
สี่หมื่นสองพัน
พูดช้าๆลงนะคะขอบคุณคุณเจียละออสำหรับคอมเมนต์นะคะโอเคเดี๋ยวพิธีกรจะ
เก้าร้อยเก้าล้านบาทค่ะก็ยังสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่สี่ร้อยแปดสิบสอง
พูดช้าๆลงให้นะคะ
ล้านบาทค่ะโดยมีมูลค่าการค้าชายแดนจะขยายตัวสูงในช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นฤดูกาลของส่งออกทุเรียนจากระยองและ จันทบุรีค่ะ ส่วนมูลค่าในการนำเข้าขยายตัวต่อเนื่องทุกปีนะคะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเก้า ล้านบาท สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีการเปิดใช้ศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนมของกรมการขนส่งทางบกนะคะ เพื่อเป็นพื้นที่รองรับการกระจายสินค้าทั้งการนำเข้าและส่งออกก็จะทำให้มูลค่าการนำเข้าและการส่งออกสามารถขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกค่ะ สินค้าที่มีมูลค่าการนำเข้าสูงในปีงบประมาณ หกแปด นะคะ อันดับหนึ่งก็จะมีพลังงานไฟฟ้าค่ะ อันนี้เรานำเข้าจากสปป.ลาวนะคะ มีมูลค่าอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทค่ะ อันดับสองแบตเตอรี่ค่ะ อันนี้นำเข้าจากจีนค่ะ มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดล้านบาท่ค่ะ
ที
อันดับสามปุ๋ยเคมีค่ะ
ด่านศุลกากรค่ะมาพูดคุยประชุมกันเกี่ยวกับสถานการณ์การค้าชายแดนค่ะ
อันนี้เรานำเข้าจากสปป.ลาวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ อันดับสี่เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ นำเข้าจากจีนค่ะ ยี่ห้อ Oppo นะคะ มูลค่าอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาทค่ะ และอันดับห้าค่ะ ของอื่นๆทำด้วยพลาสติกค่ะ นำเข้าจากจีนเช่นกันค่ะ มีมูลค่าอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ มูลค่าการส่งออกของด่านนครพนมนะคะ ก็ขยายตัวจากการส่งผลไม้ออกไปจีนค่ะ โดยในปีงบประมาณ หกเจ็ด เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ ส่งออกลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เนื่องจากฤดูกาลผลไม้ผลิตของทุเรียนใต้ค่ะ ชาวสวนประสบปัญหาฝนตกหนัก ก็เลยการเก็บเกี่ยวผลผลิตลดลงเล็กน้อย ก็เลยเป็นเหตุให้การส่งออกลดลงตามไปด้วย และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หก เดือนมีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่
ขอขอขอโทษทีนะคะ ขออนุญาตโทษโทษทีนะคะ
ค่ะ
พอดีเดี๋ยวจะได้ให้สื่อมวลชนรอข้างนอกอยู่ยังไงค่ะขออนุญาตกล่าวสั้นๆนิดนึงแล้วกันขอขอขอ รบกวนนิดนึงก็จริงวันวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้สื่อมวลชนเก็บภาพแล้วก็จะได้รอข้างนอกจะได้ประชุมกันต่อนะคะจริงวันนี้ต้องต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ จริงๆมาวันนี้ก็อยากมาอัปเดตนะคะ หน้างานแล้วก็ดูด้วยว่าเอ่ออย่างเช่นในเรื่องที่เราเอ่อมีการสั่งการตั้งแต่ตอนของท่านนายกเศรษฐานะคะ เรื่องของ one stop service ก็ทราบว่ายังมีการติดปัญหาเล็กน้อยเดี๋ยวเราลองคุยกันในรายละเอียดอีกทีว่าว่าอะไรยังไงและจะสามารถเอ่อกระตุ้นตรงไหนได้บ้าง หรือว่าติดปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมาคุยกันในประชุมนี้ต่อนะคะ ว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อจะให้ one stop service เนี่ยถูก push แล้วก็เอ่อดำเนินการได้นะคะ เดี๋ยวเราเล่าเล่ากันอีกทีนึงแล้วก็ตัววันวันวันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้ดิฉันแข็งแรงดีนะคะ ไม่ต้องมีใครสังเกตนะคะ โอเคอยู่ค่ะ นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ เมื่อกี้เดินเข้าห้องมาทุกคนถามนะคะว่าวันนี้โอเคไหมนะคะ วันนี้โอเคแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ รบกวนเดี๋ยวเราประชุมกันต่อ ขอบคุณค่ะ โทษทีนะคะท่านเรียบร้อยเดี๋ยวต่อ ได้ไหม
ค่ะหนูต่อเลยนะคะ สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกสูงในปีงบประมาณ หกแปด นะคะ ก็จะเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นผลไม้ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุเรียนนะคะ ตามด้วยลำไย ลำไยแห้งและมังคุดค่ะ เราส่งออกไปประเทศจีนนะคะ มีมูลค่าอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ อันดับสองเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังค่ะ ยี่ห้อกระทิงแดงนะคะ อันนี้เราส่งไปขายประเทศเวียดนามค่ะ มีมูลค่าอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาทค่ะ อันดับสามโคกระบือมีชีวิตค่ะ อันนี้เราส่งออกไปประเทศเวียดนามเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็สินค้าจะมาจากจังหวัดเพชรบุรี และก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็มีมูลค่าอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาทค่ะ อันดับสี่ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมค่ะ ก็อันนี้เราส่งไปที่สปป.ลาวเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นดีเซลเบนซินและน้ำมันเตานะคะ มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ อันดับ ห้า เป็นแผงวงจรไฟฟ้านะคะ อันนี้เราส่งออกไปประเทศจีนค่ะ มีมูลค่าอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ นอกจากการนำเข้าและส่งออกแล้วนะคะ เรายังมีการผ่านแดนผ่านด่านศุลกากรนครพนมไปประเทศที่สามนะคะ มูลค่าการผ่านแดนก็จะสูงขึ้นทุกปีค่ะ ในปีงบ
ค่ะพอดีว่าอย่างที่ทุกท่านได้ยินนะคะท่านนายกแจ้งว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยอยากจะให้เป็นการอัปเดต private กับเจ้าหน้าที่นะคะดังนั้นพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงเราเองนะคะก็เลยต้องถอยออกมาก่อนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวทางกรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็จะอัปเดตให้ทุกท่านฟังอยู่ดีค่ะอาจจะเป็นอินโฟกราฟิกหรือว่าเป็นข้อมูลเป็นโพสต์ต่างๆในโซเชียลมีเดียนะคะว่าการอัปเดตสถานการณ์การความคืบหน้าต่างๆเกี่ยวกับโครงการต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะคะที่มาติดตามการถ่ายทอดสดเพิ่งเริ่มเลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าเราก็จะอัปเดตข้อมูลให้แน่นอนตามหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ของเราค่ะสำหรับการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะคะเราขอลา